ยังเฮียนอยู่บ่นี่
เฮียนแพทย์จบนี่แหละ
อ๋อ เป็นแพทย์พูดนะไปเฮียนอยู่ไส
แต่แพทย์
อยู่แค่
อ๋อแพทย์ท่าแขกป้าสาวแพทย์ว่ะทุกคน
อาชีพน้ำสาวละมา
อ๋อป้า ประจวบเหมาะเลยมาฮอดก็ได้เจอเลย
ม.6 บ่
สาวแพทย์อันนี้อยู่ม.6 ม.6 อยู่ไส
อยู่โคสะ
อยู่อัน
มหาชัยหันบ่
ไทยเนาะเลย
อยู่ว่าจะไปถ่ายคลิปดิ
อ๋อเจ้ากับคุณจักได้เหรอ
อ๋อ
เจ้าชื่อหยัง
สิวิ
ชื่อวิอันนี้เด้อสะ
สื่อนา
ชื่อนาอ๋อสาวนาก็สาววิ
อ่านใช่แม่ ลากพูดไม่เลยเสียละ
ป่าชื่นใจขนาด น้ำอ้อยสด
ฝากหาแหน่เด้อไผมาก็อุดหนุนน้ำอ้อยอยู่บ้านเพราะว่าแหน่เด้อ
หารซื้อหารหยัง
บ่มีซื้อหาน
บ่มีซื้ออยู่นี่แหละเนาะ สบายดีทุกคนมื้อนี้อยู่บ้านโพวา มาเจอ
ใช่
แม่เฒ่าเพิ่นมีลูกสาวงาม มีจักคนลูกสาวเจ้าหา
ผู้นี้ผู้นั้นหลาน
เอาผู้นั้นหลานมีผู้เดียว
ผู้เดียวลูกสาว
เพิ่นขายหยังได้ซานี่
ถ้าขายเท่าน้ำอ้อยได้
หาปะคือถามจามน้ำซา
เมาเขาอันนั้น
เจ้าขายจ้ามเหรอ
เขาย่าแล้ว
เจ้าเลย
ขายเท่าน้ำอ้อย
อ๋อ เห็นสองสาวเพิ่นกำลังขูดอ้อยเป็นยังคือขูดให้มันน้ำมันงามเหรอ เพิ่นโสดถึงสองหรือว่ามีครอบครัวแล้ว
ยังบ่มี
ยังบ่มีอันนี้ก็โสดนี่ก็โสดบ่
สู้
อ๋อผู้เลือกเป็นเอื้อยผู้เลือกเป็นน้องนี่
นี่น้อง
นี่น้องนี่เอื้อย เจ้าอายุเท่าใด
21 ปี
สาวเฮ็ดสาวอย่าเฮียนแหละเนาะ
เฮียนอยู่
เฮียนจบแล้ว
เอ้า ยังเฮียนอยู่บ่นี่
เฮียนแพทย์จบนี่แหละ
อ๋อ เป็นแพทย์พูดนะไปเฮียนอยู่ไส
แต่แพทย์
อยู่แค่
อ๋อแพทย์ท่าแขกป้าสาวแพทย์ว่ะทุกคน
อาชีพน้ำสาวละมา
อ๋อป้า ประจวบเหมาะเลยมาฮอดก็ได้เจอเลย
ม.6 บ่
สาวแพทย์อันนี้อยู่ม.6 ม.6 อยู่ไส
อยู่โคสะ
อยู่อัน
มหาชัยหันบ่
ไทยเนาะเลย
อยู่ว่าจะไปถ่ายคลิปดิ
อ๋อเจ้ากับคุณจักได้เหรอ
อ๋อ
เจ้าชื่อหยัง
สิวิ
ชื่อวิอันนี้เด้อสะ
สื่อนา
ชื่อนาอ๋อสาวนาก็สาววิเมื่อนี้สิมาลองชิมน้ำอ้อยว่ามันสิหวานคือซื่อบ่นี่
<laughs> หวานทุกคนนะบ่
เออหวานคือคนอยู่บ่ล่ะ
ว่า
เบิ่งหวานคือคนขูดอยู่บ่ อันนี้เจ้าปลูกเองบ่นี่อ๋อเพิ่นปลูกอ้อยเองอีก อยู่สวนเจ้าเพิ่งมาแต่สวน
สุดเราไปสุดทางนี่แหละ
อ๋อ
มันออกมาเข้า
อันบุญบั้งไฟอยู่นี่มื้อใด
นั่นแหละคือบ่ได้ยินเขาเจ้าเว้า
เดือน หน้าประมาณที่10ปลาย
ค่อยบ่ได้ฟังแล้วค่อยนะ
10 ปลาย เอ้าบ่บ่อนน่ะเข้าคือยังบ่ แก่อยู่ซะ บ่อนที่เพิ่นจุดบั้งไฟฮะ เข้าคือยังเขียวอยู่ซะ
โอ้
เดือน 5 พู้นแหละ
บ่แม่เขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่หันบ่เขาเจ้าเฮ็ดบ่ปี
เอ้าปกติ
เฮ็ด
ปีที่แล้วก็เฮ็ดอยู่หั่นเด้ล่ะ หาเจ้าอยู่บ้านได้เจ้าคือบ่ฮู้
โอ้ยอย่ามาเขาเจ้าเฮ็ดปีนี้
อ๋อเออปีนี้บ่เฮ็ดบ่หรือเฮ็ด
เฮ็ด
ค่อยก็อยู่นี่แหละยันว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดกาย
อ๋อ อ๋อย่านแต่เขาเจ้าบ่เฮ็ด
เจ้าก็เฮ็ด ปีนี้ดำหน้าล่าพุ่นละ
เบิ่งแต่น้ำอ้อยก็เป็นตาหวานเนาะคนก็เป็นตาคนหวานไง
คนก็บ่ว่าน้ำอ้อยน่ะหวานผม
อ๋อ ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะสาวยิ้มหนึ่งสองสาม
เข้ากองแล้วบัดเฮ็ดจบแจแล้วเข้ากอง
ฮอต
แต่ก่อนสาวนา
เด้อ
กันตนา
กับกันตนากัญจนากันตนา
กันตนา
กันตนา กับสาววิ
นี่กันดา
สาว วิการดาโอ้เพิ่นชื่อเล่นกับชื่อจริงเพิ่นน้ำเดียวเลยวะเอาเบิกกล้องนะ
เออ แม่นแหละ
เบิกกล้องนะหนึ่งสองสาม
แต่ซื้อวิฮ้องวิวิอันนี้ก็ฮ้องแต่หน้านะ
อ๋อ บัดไปเฮียนี่ไปจังไดรถไฟฟ้าบ่ รถจักรอ๋อเพราะว่ารถไฟฟ้านี่น่าสิบ่ฮอดเนาะ เบิ่งทางอะไรนึกว่าเพิ่นเสียไปสุดโพสาดอยู่เพิ่นเอ็ดสำนี้นึงเนาะ
ทางยาก
ว่าแต่ทางนี่เล็กน้อยนะสิ เล็กน้อย วัดความแข็งแรงถนนจักคนและ ทางใหม่นี่ไหม
ยัง
เขาจูบถนนแล้วบ่ยัง
ยังยัง ยังยัง
บ่นึกว่าทางดีแล้วบิดอย่างเดียวเลยบ่แม่น
เออบ่ว่าบิด
ผู้ใดสิเฮ็ดให้นี่ จอกเขาได้ขายนี่
พัน
จอกละ10บ่
เฮ็ดอันนี้ก็
เฮ็ดไหม
ไม่นะ
บ้านนี้
ไปไหม
แม่ค้าน่ะไปบ้านนะ
อันนะ ผู้ใดเป็นแม่ค้า
ผู้นี้
อ๋อ เจ้าเฮียนแพทย์หยังเจ้าหะ
แพ้ทั่วไป
ทั่วไป
เด้อ เป็นพยาบาล
บัดนี้ละ เฮียนจบอ๋อพยาบาล
เด้อ
อ๋อนึกว่าเฮียนจบแล้วไปเลือกสาขาอีกเฮียนพยาบาล
รักสิตกใจไปกรรมกรอยู่นำมันนี่แหละแล้ว
โอ้ยอยู่เฮียนจบพยาบาลก็เป็นพยาบาลหั่นตัวเนาะ
มันค้างแล้วเหียนมันค้าง
เหลือจักปีบัดนี้
ปีนี้ปีสุดท้าย
อ๋อปีสุดท้ายแล้ว
ได้3 ปีแล้ว
จ้ะ
3 ปีแล้วปีเฮียน4 ปีบ่
โดย
เฮียน4 ปี
3 ปี
กับปี
3 ปี
อ๋อ
สุดท้ายปีนี้
ปลาย
เอาเฮียน3 ปีปลายจบบ่
โดย
ปกติเฮียนจักปี
ปริญญาตรีและ4 ปี
เจ้าเฮียนต่อหลาย
อ๋อแต่ถ้าเจ้าเฮียนเก่งเลยจบเร็วบ่
<laughs> บ่
เฮียนสำนักบ่ต่อ
ไอ้เจ้าเรียนส่ำนั้น
ฮะบ่เข้าใจปกติคือว่าเฮียน4 ปีบัดเจ้าคือเฮียน3 ปีครึ่งซะ
ปริญญาตรีเลยเห็นก็จะเรียนมีแต่4 ปี
อ๋ออันนี้หาบ่แม่นปริญญาตรีบ่
บ่ชั้นสูง
ชั้นสูงก็คือถ้าเทียบกับเราก็คือปวสนี่บ่ปวสเขาเรียน2 ปีอ๋อ
อนุปริญญาวะเออ
อนุปริญญาเรียน2 ปีแต่นี่เรียน3 ปีกว่า3 ปีปลายบ่
โดย
บัดนี้ถ้าสิเป็นพยาบาลนี่ต้องไปเรียนอีกบ่หรือว่าจบมาแล้วเป็นเลย
ต้องได้เรียนเพิ่มอีก
อ๋อ เรียนเพิ่มอีกปีนึงบ่
นี่
ก็เป็น4 ปี
นี่
อ๋อ หาอยากหย่าแล้ว <laughs> ไปตั้งไกลเนาะ อันนี้อีกเลยอีกปีนึงโอ้แต่เบิ่งทางเข้ามานึกว่าสิอัน สิไปใกล้สิสุดแหละบ่สุดซ้ำเก่ากับตอนนั้นเลย ตอนที่เพิ่นมารอบน่ะเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดน่ะนะเฮ็ดทางฝั่งนั้น
เออเจ้าเฮ็ด
ก็นึกว่ามันสิเฮ็ดไปจนสุดพุ่นเลยมาฮอดเอ้ามันคือนานฮอดแต่มันมาฮอดแล้วฮอดบ่อนเก่า
มีแต่ฮอดตอนนั้นแหละบ่เงินบ่พอ
บัดนี้ทางนี้ไปฮอดไสบ่ทองบ่
บ่ทองปะนะ ไม่ไป
แม่นบ่ทางดีนี่ไหมฮอดบ่
เออ
โอ๊ย
ปัตนามาทางบ่แม่นทางไปตรงทางอย่าง
ฮอดแล้วบ่ บุรพาได้สะฮอดบ่
แล้วพากะยางไปเลย
อ๋อสุดแล้ว ป่า
ทาง
ยากแต่บ่อนนี้เนาะ <laughs> ยากแต่
เนี่ยเข้าทางเข้ามา
โอ้ยากแต่มหาไซนี่
แต่หันก็ทางยางหมดเลย
มหาไซโพนสะอาดนี่เนาะ
บ่ได้มีลุกเลย
โอ้
พักเลย
ต่อไปต้องลองไปบิดเบิ่งแล้ว
มันยากมาแถวนี้นั่น
คือมา2 เดือน3 เดือนก่อนไปทาง วีระเนี่ยคือเขาเจ้ากำลังแปลงทางอยู่ ทางแดงไปสุดทางเลย
เขาปูแล้ว
ต้องมาลองและลองไปเบิ่งแล้ว นี่ครับขี้อ้อยอันนี้เพิ่นเอาไปหยังบัดนี้
เอาไปฮุบใส่สวนให้มันงาม
อ๋อ
ให้เป็นพุ่นอีก
ได้เป็นฝุ่นอีก
งัวก็กินฮะ
ถ้าทางเราตากแห้งแล้วก็ไปเป็นเชื้อเพลิงไปเผาไปอีหยังบ่
โต ไปหาจูดก็ได้นะไปค้านนะจูดบ่ได้จูดมีแต่ฮุบไปทิ่มเลยไปทิ่ม
ถ้าทางพุ้นแต่ ผมเป็นจุดเอาไปอัดเป็นก้อนเป็นเอสเป็น ฟืนเห็นไหม
ค่อยยังบ่ได้เฮ็ดอันนี้บ่ฮู้
อันนี้มันก็
มีแต่ฮู้ว่าฮุบใส่ให้มันงามให้มันเปื่อย
ดีอยู่ ขายแต่โดนบ่เบะคือบ่เคยเห็น
บ่นะ
เพิ่งมาขายปีแรกนี่บ่
ปีแรกนี่แหละหาก็ขายมาแล้วปีใหม่ขายก่อนปีใหม่เดือนหนึ่งแล้วปีใหม่แล้วก็หามาขายได้5
อ๋อ อ๋อ
มื้อนี้
อ๋อ ก็คือเพิ่งเปิดร้านมา5 มื้อตอนหลังปีใหม่ ขายก่อนปีใหม่กับประมาณเดือนนึงนี่บ่
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ปีใหม่แล้วบ่ได้ขาย
อ้อยเพิ่นปลูกเอง มาเบิ่งมันสิแซ่บมันสิอันนั้นคือแม่ค้าไปเลย <laughs> ป่าบนนึกว่าแถวนี้เขาสิบ่ได้ไปเรียนพลสะอาดนึกว่าเขาสิไปเรียน
แถวนี้ไปเรียนโพนสะอาดเบิด
ทางนี้ ทางนี้หามีแต่มอต้นบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อมีแต่มอต้นป่าจากนี้ไปโรงเรียนจักหลัก10
ประมาณนั้นแหละ
ฮอดบ่ ไกลมากเลยทุกคนมันบ่แม่นว่าใกล้ๆเด้แล้วแบบทางแบบอ๋อ รถพังอ่ะเคยมีบ่ขี่ไปแล้วรถพังอยู่กลางทางน่ะ
มี
แต่ตอนนี้มันยังดีกว่าแต่ก่อนที่เพิ่นสิเอาดินมาลงเนาะ
แม่
แต่ก่อนให้คักเขามา
เจ้า
หิมะนั่นแหละหิมะ
บิดเทื่อนึงเอาจอกเดียวพอแล้ว จอกเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว ตอนเช้าก็ขายหรือว่าเริ่มขายตอนนี้
ตอนเช้าน่ะคนออกมาแล้ว8-9 โมงเมื่ออาบน้ำมีหยังแล้ว
อ๋อเฮือนอยู่ไส
อยู่ไหน
อ๋ออยู่ในนี้ บ้านนี่ฮะมีทางเส้นเดียวนี่บ่เส้นหลัก เส้นหลักเส้นเดียวแล้วก็แบบ
แล้วไปบ้านทำมีแต่สองบ้านต่อไปก็มีแต่บ้านดังกับบ้านห้า
เออบรรหารกับบรรดาง เพิ่นเกี่ยวข้าวหรือบ่ยามนี้ ยัง
ยัง แต่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วแหละ
อ๋อเอาคือเกี่ยวเร็วแท้ไปเกี่ยวอยู่ไส
นี่น้องนี่แหละ
อ๋อ
เกี่ยวแล้วนะน้อง
ของเจ้าบ่
ของเขา
อ๋อของเขามันคือแก่ก่อนหมูซะ
ก็กาแต่เดือน12
อ๋อทางนี้เพิ่นบ่ได้หว่านเนาะ อันนี้แม่นยังอันนี้ฮะอันนี้
กันขูดอ้อย
อ๋อเล็กขูดอ้อยโดยเฉพาะเลย
แม่
<laughs> มีเล็กขูดอ้อยโดยเฉพาะอีกเหรอ นึกว่าแนวอันแม่งพรวนดิน
บ่
โมแม่มันขูดอ้อยโดยเฉพาะอันนี้หาบ่มีอันนี้เลยได้ใช้ อ๋ออันนี้บ่ได้ขูดอันนี้หาคือถากตาซื่อ
แม่น
เลาะตา
อ๋อเลาะตาออกแล้วอันนี้ให้ขูดขูดให้มันงามพอบีบออกมาน้ำมันจะงาม เหลืองงาม
นี่อันนี้กินบ่ได้บ่ได้ค่ะขูดออก
มาลองซิมน้ำอ้อย
น้ำอ้อยหวาน
อัน น้ำอ้อยบ้านโพวาปลูกเองน้ำอ้อยปลูกเองด้วยนะแต่ว่ามันหันน้อยเนาะ
เอาบ่ได้เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มีท่วมหัวใหญ่ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ท่วมหัวที่เลย
ขายบ่นะเอาไว้ขายบ่
เอาไว้ขายค่อยสิขายเป็นเบก
ขายเป็นแบก
เป็นเบกแต่10อันเลย60,000
อ๋อ 10 อันละ 60,000 โอ้
10 อัน 10 ลำ
เพิ่นเลยเอาแต่อันน้อยมาขาย
นั่นแหละเอาตัวน้อยมาขาย
ต้องซิมเบิ่งแหละว่ามันสิแซ่บบ่
นะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็หวานซับกันหมดเขากินเต็ม
ฝากนะถ้าผู้ใดมาโพวานะขี่ตรงมาเลยจนกว่าสิเข้าบ้าน ออกบ้าน ออกโพวาพอแล้ว
มันดัง
ออกโพดาวา
เพราะว่าเหนือเพราะว่าไต
มันสิเข้าอันบานหาด
มหาชั้ย
อันเอ้าทางใดโพวาเหนือ
นี่แหละเพราะว่าเหนือทางพุ่นไต
ทางนี้โพวาเหนือทางนั้นโพวาใต้
พุ่นอยู่ภาคนั้นละมหาชัย
อ๋อโพวาเหนือ ใต้ต้นไทร กับต้นหมากนี่อย่างก็นี่เพิ่นเอิ้น
มาให้
หมักน้ำนม
หมากน้ำนมกับใต้ต้นไฮ
คือมาน้ำนม มีคนให้
มาชิมเลย
กินเบิ่ง กินเบิ่งหวานแซ่ มาขูดมื้อเลยเสร็จละ
ชื่นใจขนาดน้ำอ้อยสด อะไร เงี้ย อะไร
ตัดมาเดี๋ยวนี้
ต้องทอนเด้อ
นะ มีกำไรเปอร์เซ็นต์เอาลิ
เอามาเลยเปอร์เซ็นต์เอาฝากหารผู้ใดสิฝาก
ขอบใจขอบใจ
อ่ะให้ลูกสาวนี่ฝากอ่ะฝากหาร เอาผู้ใดฝากเอาฝาก เอาเบาเร็ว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  ฝากหารอะไรไหม
บ่
เอา เบาบ่เป็นเอานี่เอาสาวมหาลัยนี่ฝากหารดู
ฝากหาแหน่เด้อไผมากก็อุดหนุนน้ำอ้อยอยู่บ้านผู้ว่าแหน่เด้อ
หารซื้อหารอย่าง
บ่มีซื้อหาน
บ่มีซื้ออยู่นี่แหละเนาะทุกคนเบิ่งลูกสาวแม่ค้าเลยบัดคนมาเราบ่เจอลูกสาวแม่ค้าผมบ่แวะซะเนาะ
สาวก็เมื่อแล้ว
<laughs> ลูกสาวเมื่อถ้าผู้ใดอยากอันนั้นก็คือเสาร์อาทิตย์หาเจอแน่นอนแม่นบ่มาทุกเสาร์อาทิตย์เลยเหรอ ฮะ
มาที่
อ๋ออาทิตย์มาอาทิตย์บ่มาเฮาโชคดีเฮามาเจอมื้อนี้ฮะไปก็เด้อสาเด้อ บ๊ายบาย เข้าใจได้ไหม
เออขอบใจ
นี่ครับร้านเพิ่น